ก่อนที่ ทุกท่านจะดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนะครับ ผมอยากจะสื่อสารกับ คนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมมีลูกค้าแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นลูกค้าที่เก็บของเก่าหรือว่า เอ่อ ที่เขาทิ้งแล้วตามจุดต่างๆ เขาจะไปแยกของที่ มีค่า มาขายพวก เอ่อ เป็นพวกขวดพลาสติก เอ่อ ลังกระดาษอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาไปเจอพวก เอ่อ เครื่องประดับ จิวเวลรี่ เขาก็จะเก็บมาสะสมรวบรวมไว้แบบนี้นะครับ บางทีก็อาจเป็นของเก่าที่เขารวบรวมไว้นะครับ ผมมีลูกค้าแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับ ต่อไปผมจะทำคลิป มาให้ดูนะครับ คือความในใจของ ผู้ที่เอามาขายนะครับ เขาเคยไปร้านที่รับซื้อแบบนี้นะครับ แบบผมหรือไปร้านทอง พอเดินเข้าไปปุ๊บ ร้านคนอื่น ไล่กลับเลย อย่าเข้ามานะ ไม่เอาไม่ดู ไม่ซื้อ หรือบางร้านก็ใช้คำพูด ดูหมิ่น เหยียดหยาม ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ แล้วเขาก็ได้มา ที่ร้านผม บอกกับผมว่า ผมไปที่อื่นมา ไล่ผมยังกับหมูกับหมา ผม มองผมเหมือนไม่ใช่คน แตกต่างจากร้านผมเยอะ ผมคัดของให้ อันไหนแท้ก็รับซื้อ อันไหนไม่แท้ก็บอก ตรงๆ ชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่มีคำพูดให้รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลย ส่วนตัวผมคิดว่านะครับ ที่ผมต้อนรับ ลูกค้า ไม่ว่าจะ คนรวยคนจนผมต้อนรับเท่าเทียมกันหมด ยิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ แบบเนี้ย อย่างเคสแบบเนี้ย ผมอะ พยายาม ดูละเอียดที่สุด เพื่อที่เขา จะได้เงินกลับไป ทุกคนมามีความหวังหมด มาที่ร้านผมมีความหวังหมด น่าจะได้เงินกลับไปนะ เพื่อ ให้ลูกได้กินข้าว ได้มีข้าวสารไว้หุงให้ลูกกิน ได้มีไข่ ได้มีมาม่า ถึงแม้มันจะเป็น บางครั้งได้เงินแค่หลักสิบ ไม่ถึงร้อย หลักร้อย มันก็ยังได้ต่อลมหายใจของเขา เวลาเขามาผมก็จะ พยายามดูให้ดีที่สุด เช็คให้ละเอียดที่สุด เพื่อที่เขาจะได้เงินกลับไป จุนเจือครอบครัว มาครับ มาลุ้นไปกับพวกเขา ไปพร้อมกับผมครับ อันนี้ก็เงิน อันนี้ก็เงิน อันนี้ก็เงินครับ
ใช่
เงิน
แล้วของเราเองนะมัน
เงิน
ก็เก็บของหน่อย
อันนี้งานชุบครับ ช่วยคัดให้ เป็นเงิน อันนี้เป็นเหมือนเงินต่ำแต่ผมแยกให้
อ่ะ
นี่ต่ำเลย
พี่ไม่แยกเลย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้งานชุบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวดูให้ครับแป๊บนึง
ไม่ใช่เอาใส่ถุงเล็กถุงเล็ก
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ครับ อ่ะโอเค
เห็นไหม
มีอีกไหมครับ
มีอยู่ค่ะ
มาเลยครับ ผมแยกให้ ถุงนี้ก็ชุบหมดเลยเพราะว่าลอกแล้ว โอเค มีอีกไหมครับ
อืม
ได้ครับเอาออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมดูให้
เป็นเหรียญเงินก็เอามัน
ถ้าเป็นเนื้อเงินนะรับซื้อครับ
เอาพี่ดู
อ่าได้ได้ครับ ดูให้
แต่อันนี้พี่แยกให้หนูนะ เปิดตรงนี้ด้วยก็ได้อันนี้ที่ไม่ใช่
โอเค
นี่ตรงนั้นเราจะ
นี่ใส่ให้กล่องเหมือนเดิมอ่ะ
อันไหนไม่ใช่ของนี้ ทีนี้พี่ก็เล่นตรงนี้นะ
โอเคครับ อันนี้ไม่มีอะไร โอเค
อันนี้อันนี้ไม่ต้องอะไรนะมัน
คืออะไร
เป็นเป็นอันนี้
<laughs> กำไรไม่ใช่ครับ ข้อมือชุบพิงโก สีสวยเหมือนงานทองนอกนะ แต่ไม่ใช่เห็นปะพี่ ตรงตะขอจุดจุดเนี้ยมันก็ ลอกไปแล้วพี่ <laughs> ถ้าเป็นทองก็เส้นเกือบหมื่นพี่
เนี่ยนะทองแบบเนี้ยนะพี่
เป็นนาคอะพี่เขาเรียกเขาเรียกพิงโกเขาเรียกนาคพี่ โอเคอันนี้ไม่มีอะไรครับ มีอีกไหมพี่ ไม่มีผมจะได้คิดตังค์ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเยอะ
ได้ครับ
แล้วทองขาวพี่รถทองขาวรับซื้อ
อะไรนะพี่
ทองขาว
รับสิครับทองขาวก็เป็นทองคำนี่แหละพี่แต่ผสมเงินให้มันสีขาว
อืม
ใช่แล้วก็ชุบพวกโรเดียมให้มันไม่ดำให้มันอยู่สีแบบนั้นครับ อันนี้แหวนเป็นเงินนะแต่พระไม่ใช่ผมบิดออกให้
อืม
อืม
มันฟันพ่อ
อ่าแล้วสมเด็จพี่เจไปไปเอาออกมาจากร้านทองรอบนั้นกันไหนเนาะ
อืม
โอเค
ไม่
อืม
เทมาเลยครับไม่เป็นไรนะ
นี่เขาไม่ใช่ไม่เคยกัน
อืมอันนี้เป็นเงินครับตัวนี้ข้อมือ
บอกพระนี่ไม่ได้หรอกนะสแตนเลสนะ
สแตนเลสครับ พยายามดูให้นะครับ อืม
ไม่ใช่
ไม่รู้เทไปที่ก็ดู
มันเป็นของวัยรุ่น
อ่าอันนี้ไม่ใช่ครับได้อันนี้เส้นหนึ่ง
อันนี้สิ แต่นี้อืม
แบบนี้ขาวๆอย่างนี้นะจะชุบ ชุบ
อืม
ชุบเงิน เนี่ยชุบเงิน โอเคอันนี้ไม่มีอะไรครับ